นะครับ
บาปกรรมจากการใช้พ่อใช้แม่ก็คือว่า ไม่ว่าจะเกิดในภพนี้หรือภพหน้ามีแนวโน้มสูงมากว่าเราจะเกิดมาเป็นคนใช้คนอื่น เสียเปรียบคนอื่นถูกคนอื่นเขาเอาเปรียบ
ครับ
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านว่ามีแนวโน้มสูงมากว่าเราจะเป็นขี้ข้าสามีภรรยาลูก
ครับ
ถ้าไปทำงานเจ้านายก็จะเอาเปรียบ
ครับ
ทำงานหนักแต่ว่า ได้ รายได้น้อยหรือว่าค่าตอบแทนน้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่าผลกรรมจากการใช้พ่อแม่ในฐานะที่เป็นพระอรหันต์ในบ้านเนี่ย จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยลำบากยากจน
ครับ
ทำงานหนัก แต่ว่าได้เงินเดือนน้อย และมีแนวโน้มว่าเมื่อเราไปแต่งงานแล้วจะได้แต่งงานกับคนที่เขาไม่ค่อยมีฐานะไม่ค่อยมีเงินไม่มีทองยากจนขี้เกียจ
ครับ
เราต้องไปเลี้ยงดูเขา
ครับเหมือนอย่างผมเนี่ยก็ได้อย่างนั้นจริงครับ
เราเราเราไปเลี้ยงดูเขาด้วยใช่ไหม
ครับ
อืมเป็นอย่างนั้น
เลี้ยงแยกเป็นครอบครัวเลยข้าวเรามีเยอะแยะ